เครื่องมืออีกแบบหนึ่งพี่โรจน์ไม่มีงานแทรกพี่โรจน์มีแค่เจ้านายเร่งอย่างเดียวเร่งอย่างเดียวนะครับทำงานหามรุ่งหามค่ำแสดงว่าการใช้เครื่องมือของการจัดการงานในความรับผิดชอบ แล้วก็เวลาเนี่ยนะครับของแต่ละคนมันก็คงไม่ได้เหมือนกันเนาะนะฮะคราวนี้เหมือนเหมือนกับรูปแบบนี้ครับทุกคนสมมติว่าถ้าเกิดเราต้องทำงานเพื่อไปสู่เป้าหมายบางเรื่อง แล้วเรามีอุปกรณ์อยู่สองแบบด้วยกันแบบแรกคือจักรยาน กับแบบที่สองคือเฟอร์รารี่ต้องใช้ความเร็วสูงมาก กับอีกอันหนึงก็ชิวๆเอื่อยเฉอยเรื่อยๆ แต่ได้อารมณ์นะใช่ไหมฮะโดยเฉพาะมีคนซ้อนท้ายสวยๆใช่ไหมพี่บอม ถ้าเราต้องเลือก สองคันนี้เราต้องการอะไรมากกว่ากันฮะ
มอเตอร์ไซค์
มอไซค์ไม่มี <laughs> ขอขอตัด choice ให้เหลือแค่สอง choice ได้ไหมครับพี่แป้ง
มันมันเข้ามันเข้าถึงมันเข้าถึงเข้าถึง
โอ้ใช่นั่นสิฮะ กำลังจะบอกอะไรครับ อันดับแรกทุกคนต้องถามผมก่อนว่าเอาไปทำอะไรอ่ะ จะเอาไปเพื่อที่จะขับรถไปบางแสนไหมเพราะมันต้องใช้ความไวความเร็ว หรือเอาไปเพื่ออะไรครับปั่น relax ชมวิวข้างทางไหมฮะหมายความว่าเป้าหมายในการเลือกวิธีการเลือกอุปกรณ์ เพื่อไปสู่เป้าหมายไม่เหมือนกันนะฮะขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาไปทำอะไรมากกว่าถูกไหมฮะถ้าเราต้องเอาเครื่องมือบางอันไปใช้ในสถานการณ์ที่หนึ่งเข้าไปชุมชนแออัดรถติดนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่สามารถที่จะเอารถยนต์เข้าไปได้จักรยานก็เหมาะไหมฮะ เนาะพี่ต้อมครับถ้าเกิดเราบอกว่าเราต้องเดินทางไกลแล้วต้องแข่งกับเวลามันจำกัดด้วยกว่าจะปั่นจักรยานไปถึงเป้าหมายพี่ปอนว่ามันช้าไหมฮะ รถยนต์เฟอร์รารี่น่าจะเหมาะมากกว่าเนาะเพราะฉะนั้นจุดที่จะบอกว่าเหมาะไม่เหมาะก็คือเป้าหมายของตัวเองฮะแล้วเรามีเป้าหมายหรือยังล่ะว่างานของเรามีเป้าหมายอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมากำหนดเรื่องเป้าหมายกันหลังจากที่เรามีเป้าหมายเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนรู้ไหมฮะว่าเราควรจะต้องมี task อะไรบ้างที่จะพาตัวเองไปสู่เป้าหมายนั้นได้ต้องโทรคุยกับซัพพลายเออร์ก่อนแล้วก็ต้องวางบิลเก็บเช็ครู้ไหม activity ที่เรียกว่า task นะฮะของในแต่ละงานที่มันต้องได้เป้าหมายเนี่ยเรามีงานอะไรบ้างแล้วแต่ละงานเนี่ยรู้ไหมพี่รุธว่ามันต้องใช้ lead time ในการทำเท่าไหร่บางงานต้องใช้พลังเยอะเพราะมันซับซ้อนบางงานไม่ต้องใช้เวลากับมันเยอะหรอกครับสามนาทีมันก็จบละ นะฮะแล้วรู้ไหมว่ามางานบางงานต้องไปทำเองนะครับพี่เอ๋พี่เอ๋ต้องรู้จักกระจายมอบหมายคนอื่นด้วยนะครับพี่พี่เอ๋รู้ไหมงานบางงานให้ใครก็ไม่ได้เนาะเพราะเป็น authorize พี่เอ๋ต้องทำเองฮะแล้วรู้ไหมรูปแบบของการประเมินเพื่อไปสู่เป้าหมายไม่เป็นไรช่วงบ่ายเราจะคุยเรื่องนี้นะฮะซึ่งจริงๆไอเนี่ยมันต้องจบแล้วแต่ผมขอสคริปต์มันมานะพอดีโม้ไปเยอะนิดนึงพี่นายก็เลย delay นะเวลาก็มานะตามแผนการเวิร์กช็อปมันจะจบแล้วล่ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะอ่ะทุกคนก่อนจะไปตรงนั้นถามนิดนึงได้ไหมฮะ เอ่อเอ็มเอ็มทำงานที่บริษัทรับผิดชอบงานของตัวเองได้ดีนะแต่ พองานตัวเองเสร็จเพื่อนขอให้ช่วย ไม่ใช่หน้าที่ไม่มีน้ำใจจะกลับบ้านแล้ว มีไหมฮะคนไม่มีน้ำใจแบบนี้ มีด้วยเหรอ จริงป่ะพี่จอยเลือกได้จอยอยากทำงานกับคนแบบนี้ไหมฮะ ไปดูแบบที่สามครับ เป็นคนดีพี่นัทมีน้ำใจรักองค์กรมากเช้ามาเดินเจาะแจ้งตั้งแต่โต๊ะแรกจนถึงโต๊ะสุดท้ายกว่าจะถึงโต๊ะโต๊ะตัวเองสิบนาทีก็ยังไม่ถึงโต๊ะเพื่อนเยอะแต่รู้แต่งานชาวบ้านนะบอมงานตัวเองไม่ค่อยรู้เรื่อง คอมเมนต์งานเพื่อนเนี่ยดีจริงนะแต่ไม่ดูงานตัวเองนะไม่มีผลงานบอลบอลเคยเจอด้วยหรอ มีไหมพี่บอม มีมีมี เอาไปดูแบบสุดท้ายอีกสักแบบหนึ่งได้ไหมฮะ ตอบแปมมาเราเคยเจอคนแบบนี้ไหมทำงานดีนะรับผิดชอบในหน้าที่นะแต่ โอ้เงินเดือนก็น้อยน้อย ใช้งานยังกระทาสหัวหน้าพี่เอกพี่จับสลากมาเป็นปะเนี่ยถามอะไรก็ support ช่วยไม่ได้ตอบไม่ได้แต่พี่เอ็นครับเอาแต่บ่นนะไอ้น้องคนเดียวพี่เอกนะบ่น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 มาสองปีแล้วครับเอ็มก็ยังบ่นตั้งแต่วันแรกเลย วันนี้ยังไม่ไปไหนอะทัศนคติต่อหัวหน้างานกับองค์กรไม่ดีมีไหมฮะ มีทำไมจะไม่มี จริงไหมพี่โรจน์พี่โรจน์ครับสมมุตินะผมว่าโดยโดยธรรมชาติของคนทำงานแบบเรานะจะมีลูกน้องจะมีเพื่อนร่วมงานหรือเราอยากมีหัวหน้า สิ่งที่เราต้อง อยากได้แล้วกันเนาะเอาความอยากก่อนพี่ต้อมเราอยากได้คนเก่ง อยากได้คนดีมีน้ำใจ รับผิดชอบ รับปากคำส่งงานตามกำหนดรู้หน้าที่ ทุกคนครับเราต้องการคนแบบนั้นแน่นอนแต่อยากให้แป้งลองมองย้อนกลับไปตั้งแต่ก่อนมาเริ่มงานที่บริษัทเราองค์กรที่เราเคยเจอจนถึงตอนที่เราเรียนหนังสือย้อนกลับไปอีกไกลหน่อยนึงได้ไหมฮะ เราเคยเจอคนที่ถูกใจเราร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะ ยากมากเอางี้นะทุกท่านครับมีคนที่เราต้องเจอห้าคนเนี่ย